โอเคครับวันนี้ผมก็จะกด X2 ก่อนไปดูคลิปนะผมมีกิจกรรมมาแนะนำนะครับเติมครบ299เพชรมั้งก็จะได้ชุดอันเนี้ยเนี่ยชุดนี้นะครับ อย่าลืมไปเติมมาด้วยกิจกรรมอยู่นี่นะครับอีกกิจกรรมหนึ่ง นี่นะถ้ากดไอ้ สีฟ้าๆนี่น่าจะได้ของดีกว่านะผมว่านะแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งวันที่22โอ้ยเข้ามาอย่างเยอะนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นกล่องให้สุ่มนะรับโทเค็นเรามาแลก กล่องกิจกรรมก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับก็อย่าลืมไป สุ่มแล้วเอาโทเค็นมาแลกกันด้วยแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งอยู่ตรงนี้ นี่นะครับไอ้ติ๊กของสองอย่างออกแล้วก็มาสุ่ม นะครับก็จะได้ชุดเลยอีกกิจกรรมหนึ่ง นี่นะที่ได้เข้ามาก็จะให้หมุนเนี่ยนะหมุนดูเปอร์เซ็นต์จะได้เท่าไหร่55นี่ก็จะหมุนไปถ้าอยากลดครั้งของการหมุนครับแนะนำให้กดอันเนี้ยกดอันนี้ถูกติ๊กเนี่ยอันสองอันสุดท้ายนะมันก็จะลด ก็จะดีก็คลิปในวันนี้นะครับจะเป็นการลงห้องของทีม AA นะครับจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับ
มันน่าจะปล่อยโดนเอง
มีคนปะเนี่ย
มีคนมี
คนมันงัดระเบิดแล้วเรามีคน
เฮ้ยต่อของมึงไปเอาได้ด้วยถ้าจะเอามันอ่ะ เฮ้ยวางระเบิดไอ้กับระเบิดมันปาระเบิดไว้เต็มเลยมันปาระเบิดทิ้งไว้
ระวังทำบ้านสามชั้นยิงแจมนะเว้ย มันมีอีกตีหนึ่งนะ
ใหญ่มันปาระเบิดมา
เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมฝั่งนู้นเหลี่ยมฝั่งนู้น
ตัว50
เอาปะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
ห้องนี้ไม่มีห้องนี้
เฮ้ยเราได้เปรียบมันนะเนี่ย
มาซ้ายนอก ระวังอยู่ซ้ายนะ
เมล
ก็เหลี่ยมนี้ยิงกูหลัง
เฮ้ยโดนแฟดกูโดนแฟดผม
ใจเย็น
ไม่มี
มันติดแล้วติดแล้ว
มีระเบิดปะ
ไม่มี
โอ้ยระเบิดหลัง
ต้องเอาระเบิดมันดันไปดิ
มีก็ตามกูหมดแล้วกูหมดเล่นแล้ว
ดาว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 ระเบิดกู
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง ข้างในมี
โอ้ย
ใจเย็นใจเย็นซ้ายก่อนซ้ายก่อนใจเย็นต้องรีบ
เนี่ยปั๊มยาแดง
กูมันยาอยู่ภายในอยู่เหลือตัวเดียวเหลือแค่ตัวเดียว
ดีดีต้องรีบ
เอ้ยมีตัวชิดขวามีตัวชิดขวาเนี่ย
ดีดี
เฮ้ยตีใหม่ตีใหม่มาตีใหม่มา
ดีมันอยู่แล้วก่อน
มาผ่านมาน่ะผ่านมา
ของไม่มีแล้วนะเพื่อน
พี่ถอยมาดิ
เหลือตัวนึงเนี่ยข้างในอ่ะที่แม่
ของกูไม่มีแล้ว
เหลี่ยมขวา
เสียโน่เสียโน่ ยังไม่รีบยังไม่รีบ
อย่าเกาะสองเกือบพังโดนเกาะระเบิด
อยู่คนเดียวจะซ้อนไม่ทันนะ
ผมมีโดนอยู่นะ
ปล่อยโดนคน อยู่เนี่ยหน้ากูเลยเหยียบหน้ากูเลยบ้านแข็ง
เฮ้ยตัวเดียวตัวเดียว
เฮ้ยตัวเดียว
มันเข้าฝั่งไหนจ่อยว่าเข้ากลางเข้ากลางจ่อยว่าเข้ากลาง
ตาย
เบิดระวังกับดักระเบิดกับดักระเบิด
เอาตัดตรงไปแล้วจะเอาไปเอาของแล้วจะขับไปด้วย
ไม่ต้องโอนคนละเครื่องใช่ไหม
ใช่
ถือไปสองเครื่อง
คงไม่ได้คุยกับแก๊ปละถ้าอย่างนั้นนะคงไม่เสร็จอ่ะ เดี๋ยวแป๊บเดียว
ก็ปล่อยตายเลยเหรอ
รถไปทิ่มมันเหรอวะมันมีอย่างรถไปทิ่มมันเพื่อนเอ้ยโดนชนเหี้ยอะไรต่อหน้ากูเลย
ช่วงเก็บไว้ดอกไป ระวังมันเล็งอยู่นะ
บ้านสามชั้นไหนมันยิงกันมันยิงกันอยู่มันยิงรถมันทิ่ม
เออ
ไอ้นั่นลอยต่อหน้ากูเลยอ่ะมีคนลอยต่อหน้ากูเลยโดนชนอ่ะ
มันถ่ายบินได้เหรอ
เออ
มีปืนยิงยาอยู่นะไม่ต้องนี่นะ
อย่าลืมดู ผมไม่มียาสักกล่อง
ที่มีสามคน มาก่อน เอาตรงนี้กูลองวิ่งไปวิ่งมาแล้วลองดูนะ บ้านเราต้องมีคนมาจิ้มแน่นอน
แล้วบอกไม่มีเลยนะ
ลูกเดียวอ่ะลูกคุณผลิตไปมาไม่ทำเดียว
เนี่ย
มากว่าตั้งนาน
ยิงใครวะ
มันอยู่หัวมุมอะไรวะ
อ๋อเห็นละ อยู่บนเหรอ
ใช่ ดูอ่ะ น่าจะใช่
โห
เรียกว่าแข่งจริงอ่ะ25 คน
แม่งรอรับหอยกาวว่าเละบ้านเราแม่งมึงรับแค่ฝั่งเดียว
ต้องมีคนขี่มาทิ่มอ่ะ นี่เราเล่นรวมมาไหมอ่ะตั้งวอลเล่นเหลี่ยมเอา
เรายิงใช่ปะต้องดูคนเราต้องรับฝั่งที่อ่ะสามคนข้างหลังดูคนเดียวพอ
กูรู้ให้ก็ได้นะ
เราไปดูฝั่งเลยคนเดียวเลยมึงอ่ะ เดี๋ยวรอยิงหอยกาดีกว่า มันจะมีรถมาทิ่มนะ ก็มีลูกเดียวแล้วเปิดไม่มีกูว่าน่าโดนผม
ขอกูลูกเดียว
มันช้ามันก็จะโดนตี จะโดนข้างบนยิงด้วย
ลุงให้บูโน่ไปรอรับดีกว่าระยะไกลเนี่ยมันเล่นนี่ระดับบูโน่ไปเล่นตรงนู้นไปเล่นตรงนี้ให้
เออไม่ต้องมา
มาละ
ก็เห็น
มันเล่น
ก็เห็นก็เห็น
ต้องระเบิดนะเพื่อน
กูยิงรถแตกละ
เล็งอยู่นะนอก เล็งอยู่นะระวังก้อนหินเล่นมุม เล่นมึงอยู่สองตัวแล้วก็ตีหนึ่ง
อยู่รู้นะวิว
มันปาระเบิด
ชาวโรงงานก็ยิงกันนะเนี่ย
บ้านสามชั้นเงียบลงวะมันไปไหนวะออกซ้ายเหรอ
มันกินวงก่อนดูดี
มันก็ไหลไปตีกันข้างบนนั่นแหละ
เออมันไม่อยู่อ่ะมันกูไม่เห็นอ่ะ
รอรับหลังรอรับก้อนหินก่อนเราอ่ะ ขึ้นหลังขวาเฮ้ยโดนพูดยิงเข้าได้ตั้งวอดิตั้งวอปิด
ทุกคนได้ปะ
ตั้งวอปิดด่วนเลย
ชุบน่ะ
จะลงมามันลงหลังนี้มันรอรับหลังก่อนดิหน้ามันจะมาหามันรอหลังมาเนี่ย
ได้พี่จังวิว
กินแล้ว
โอ้ยหน้าหัวแตกจัด
กูทำไปต้องเยอะไม่ตายโอ้ย
อุ้ยเลงหัวกู ใช่เหรอยังไม่ชิด อยู่หินอยู่เลย
กูยิงเยอะมากเลยนะเพื่อนข้างบนเนี่ย ดาว ดาว
อยู่
ต้องไปกูเล่นเหลี่ยมเลยเดี๋ยวกูไปเล่นเหลี่ยมขวาให้
เมลจำไม่ได้นะ
กูเล่นได้
ไอหินมันดันขึ้นขวาไปแล้ว
เล่นได้
เมลกูไหลไปเมลกูเติม
บนหัว
ต้องเห็นแล้ว
เออกูเติมกูเติมกูเติมเมลกูเติมเมล
เดี๋ยวเขาโน่นหนึ่ง
มันบวกกันคนเนี่ย
บวกกัน
ดาว
ดาวตายดาวตายตาย
หมดสวย
ไม่ยิงกัน
ก็เป็นยังไงบ้างครับ กับการลุยลงห้องมาคุดเกมเมอร์ของทีม AA ก็ซีซั่นนี้นะครับซีซั่นที่ 5 ก็ผมก็ผิดพลาดกันไปเยอะมากได้ระดับ 11 ก็ขอโทษแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับแต่ซีซั่นหน้าผม จะ ซ้อมหนักๆแล้วก็ปรับปรุงทีมใหม่นะครับ ก็ฝากเชียร์ AAS6 ด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากเชียร์ 5 ทีมที่ได้ไปเอเชียด้วยนะครับ เชียร์ทีมประเทศไทยด้วย ผมก็ไปละ เจอคลิปหน้าครับ บาย